มีเป็ดด้วย
Security. Security.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทักทายทุกคนเลยนะคะ จากประเทศ Serbia ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะพาทุกคนไป ต้อนรับนะคะ ไปซื้อค่ะทุกคน ไปซื้อสมาชิกใหม่นะคะ จะเรียกว่าไปซื้อก็ ฟังดูแล้วมันยังไงก็ไม่รู้เนาะทุกคนค่ะ แต่นะคะ มันก็เป็นความจริงเนาะ คือเรา เราพาทุกคนนะคะ ไปตลาด อืม เกษตรอะค่ะทุกคนค่ะ เป็น เหมือนคล้ายๆกับว่าใครมีลูกเป็ด ลูกไก่นะคะ มีลูกหมาอะไรอย่างเงี้ย มาขายแบบถูกๆนะคะทุกคน เราก็จะมีพวกข้าวโพด พวก ผลผลิตทางเกษตรกรรมนะคะ ที่เกษตรกรเขา ผลิตนะคะ เขาปลูกขึ้นมาเอง แล้วก็แบบขายแบบไม่ต้องเสียภาษีค่ะทุกคน แต่ในปริมาณเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าปริมาณเยอะก็ไม่สามารถที่จะมาขายที่ตลาดนี้ได้นะคะ ก่อนที่ทุกคนน่ะจะไปถึงตลาดอะทุกคนค่ะ อุ้มพาทุกคนนะขับรถนะคะ ค่อยๆเลาะนะคะ ชมตึกเก่าๆในเมืองนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เมืองที่เราอยู่นะคะ มันชื่อเมืองซูโบทิซ่าเนาะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ อากาศดีๆนะคะ ซึ่งตอนนี้อากาศดีแล้วค่ะทุกคน และใบไม้ก็เขียวขจี ดอกไม้ก็สวยสดงดงามเนาะ อุ้มจะพาทุกคนนะคะ เดินชมตึกราบ้านช่องนะคะ สถาปัตยกรรมของเมืองที่อุ้มอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าเมืองนี้เป็นอะไรที่งดงามวิจิตร แล้วก็มีความเป็นโดดเด่นนะคะ ที่ไม่แพ้เมืองไหนเลยนะคะ ใน Serbia และก็ในหลายๆเมืองของประเทศในโซนยุโรปเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะ อุ้มพาทุกคนไปแน่นอนนะคะ พอเห็นบรรยากาศอย่างนี้เนาะ ก็จะ ดูเศร้าๆเหงาๆค่ะทุกคนไม่ค่อยมีประชากรเลยนะคะ บ้านช่องนะคะ ก็ดูทรุดโทรมไม่มีการเรโนเวท ไม่มีการซ่อมแซมบำรุง บำรุง แต่ถ้าพี่ๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ ตึกที่เนี่ยเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ บ้านแต่ละหลังจะไม่มีความคล้ายกันเลยค่ะทุกคนขาเนี่ยถือได้ว่ามันเป็นเอกลักษณ์นะคะ ประจำเมืองนี้เลย ไม่มีตึกไหนที่มีสีเหมือนกันออกแบบนะคะ เหมือนกันไม่มีแม้แต่ตึกเดียวเลยค่ะทุกคน เนี่ยขนาดเขายังไม่ได้เรโนเวทนะคะ อย่างตึกซ้ายมือตรงเนี้ย นี่ด้านหน้าที่ทุกคนเห็น เพื่อนๆลองจินตนาการว่าหากวันหนึ่งอ่ะมันเรโนเวทขึ้นมาทุกคนมันจะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเขามากๆเลยนะคะ ตึกเนี้ยมันถ้าอุ้ม ไม่เข้าใจผิดนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนบ้านพักคนที่เขาสูงวัยค่ะ ตรงนี้ก็คืออยู่ในเมืองเลยนะคะ เป็นถนนเมนหลักที่อยู่ในเมืองซูโบทิซ่านะคะ เมืองที่อุ้มอยู่นะคะ เมืองที่นี่น่ะมันเป็นเมืองนะคะ เน้นการทำเกษตรกรรมค่ะ แล้วก็จะมีคนสูงวัยเยอะนะคะ มี เอ่อ ความเป็นธรรมชาตินะคะ ความเก่าความโบราณอะยังอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ จะไม่ค่อยมีรถรานะคะ คือถ้าเปรียบเทียบกับเมืองเบลเกรดหรือเมืองใหญ่ๆอย่าง เอ่อ เช่นเมืองนอวิซาดน่ะ เอ่อ สู้เมืองนี้ไม่ได้ค่ะ เมืองนี้รถจะน้อยกว่า ผู้คนเขาจะขับมอไซค์ เหมือนอุ้มขับมอไซค์ไปทำงานปั่นจักรยานอะไรเงี้ย คือมันยังมีความเป็นบ้านนอกอยู่เนี่ย ตึกตรงซ้ายมือตรงนี้นะคะทุกคน เอ่อ ด้านขวามือนะคะ ก็เป็น อ่า อุ้มไม่แน่ใจอะทุกคนว่ามันเป็นอะไรสักอย่างของทางราชการนะคะ เดี๋ยวอุ้มไปหาข้อมูลมา เดี๋ยววันหลังอุ้มจะพาทุกคนเดินเลาะทีละซอยทีละซอยเลยค่ะ แล้วก็ดูกันว่า ตึกราบ้านช่องเมืองนี้อะค่ะ สวยจริงๆ อย่างที่อุ้มเมาท์มอยไว้หรือเปล่าเนาะ แล้วเอกลักษณ์ที่สำคัญของเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะทุกคน แต่มีสถานทูตนะคะ ถึง สาม ประเทศด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในเมืองนี้ค่ะ ก็คือสถานทูตของประเทศมอนเตเนโกรก็มีนะคะ สถานทูตของประเทศโครเอเชียก็มีนะคะ แล้วก็เป็นสถานทูตของประเทศฮังการีก็มีเช่นเดียวกันค่ะ แม้พอพูดถึงอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้ทุกคนนึกได้ว่าประเทศเล็กๆ เอ่อ ไม่ใช่สิ เมืองเล็กๆ บ้านนอกบ้านนอก แต่ทำไมถึงมีสถานทูตนะคะ ตั้ง สาม ประเทศตั้งอยู่ในเมืองนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังอุ้มจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ เมืองซูโบติซาที่อุ้มอยู่นะคะ เขาได้รับการยกย่องหรือได้รับการขนานนามว่าเป็นเมือง แห่งกล่องสมบัติที่เต็มไปด้วยอัญมณีที่ล้ำค่าของ Art of Nouveau ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าหลายๆคนนะคะ อาจจะแบบว่าโอ๊ยงงมากเลยพูดอะไรเนี่ย มีองค์มีอาร์ตด้วยนะคะ ก็คืออุ้มก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เนาะ แต่ก็คือสามารถเข้าไปศึกษานะคะ เข้าไปอ่านใน Google บ้างนะคะ แล้วก็ฟังคนเฒ่าคนเพื่อนบ้านเขาเล่ามาบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมันเป็นอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามัน มันน่าค้นหาทุกคนคะ อุ้มอ่ะอยากจริงๆน่ะ ถ้ามีโอกาสอุ้มอยากให้พี่ๆอ่ะที่มีโอกาสมาอยากมาให้มาเมืองนี้มากนะคะ มันจะมีความเป็นโบราณ มันจะยังมีความ เอ่อ เขาเรียกว่าเสน่ห์ที่จะต้องนะคะ ความหลงไหลอ่ะที่ยังจะต้องค้นหาทุกคนค่ะ ซึ่ง ซึ่งมัน มันมีความลึกลับอยู่ในตัวของมันเองอ่ะ แล้วมันมีความโดดเด่นที่แบบแตกต่างนะคะ ทั้งสีสันตึกราบ้านช่องที่เขาออกแบบแนวโค้งเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ทศตวรรษที่ ยี่สิบ ตั้งแต่สมัยนู้นนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ ตั้งแต่สมัยที่ Serbia ฮังการีนะคะ เขา เขารวมกันนะคะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเคยเป็นครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นของประเทศออสเตรียค่ะทุกคนยุคนั้นเลยนะคะ แล้วพอเขามีการสร้างนะคะสถาปัตยกรรมสร้างอาคารบ้านเรือน เขาก็จะเลยมีการผสมผสานระหว่าง Serbia ฮังการีนะคะและออสเตรีย แล้วก็มีการรวมถึงการ mix นะคะระหว่างของ โรมาเนียด้วยค่ะทุกคนอ่ะเมืองเนี้ยถ้าใครที่ชอบ art แบบสถาปัตยกรรมนะ อุ้มอยากให้ทุกคนมาค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาจริงๆค่ะ อืม ซึ่งการเดินทางนะคะ ก็ถ้าใครมาลงเบลเกรดนะคะ ก็มีรถเช่า มีนั่งรถไฟมา มีนั่งรถบัสสองชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ค่ารถบัสก็ถูกจะแสนถูกนะ ราคาเท่าๆกับเมืองไทยเลยค่ะ ถ้ามาไม่มีที่พักก็มาที่ร้านนวดของอุ้มก็ได้ค่ะ ทักมาก็ได้ เดี๋ยวอุ้มช่วยหาหรือเอ่อไม่มีหนึ่งคืนไปนอนบ้านอุ้มก่อนก็ได้ค่ะ วันต่อมาก็ แต่ในเมืองเนี้ยคือที่พักเยอะมาก แล้วมันมีความเป็น modern นะคะ โรงแรมก็มีความเป็น modern เข้าไปเนี่ยมันผสมความเป็นแบบ art ความเป็น Serbia ฮังการีแล้วมันมีความ modern อยู่อะทุกคนมันสวยจริงๆนะเมืองนี้นะ เออจริงๆก็อยากอยากให้มาอยากให้เห็นน่ะแล้วตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้แพงมากมายนะคะ ค่าครองชีพก็ไม่ได้แพงด้วย ซึ่งถ้าใครอยากมายุโรปประเทศที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ จนแบบมากมายอ่ะก็คือ Serbia คือประเทศในหนึ่งนั้นนะที่ช่วงนี้อ่ะนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะคะ อย่างลูกค้าร้านนวดอุ้มรอบก่อนนะคะ ก็มาจากอาร์เจนตินาก็มีค่ะทุกคน แคนาดาอะไรอย่างเงี้ย อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีหลายประเทศมากเลยค่ะทุกคนค่ะอืม
Veće, ili?
Da, da, pa to su manje, ali ovo, pogledajte kad ima već krilo.
A?
Da će onda...
Die sind achtzig, die nehmen wir, die großen. A ne vidi se koje je muško, jel da?
A, vidite, te, ja ne, za sebe ne znam.
Ja sam kupio prošli put,
A ima ko kaže, nije istina, verujte mi da lažu. Ja neću lagati. Ne znam.
prošli put smo kupili jedanaest komada.
Nekad
Dva su odmah uginula i od onih devet su bili pet muških. Morali smo tri da koljemo.
preko trideset petlova imali, preko trideset. A nama treba kokoške za...
Tri sam zaklao, dva, ovi su još mladi. Tuku se, bijaju se.
Aha.
Od ovog ima još.
Ne, nećemo toliko puno, hoćemo samo jedno šest, sedam komada.
Pa ima.
Warum ist der Unterschied?
Ovo malo,
Ove su dosta,
weil je schon ein bisschen größer sind.
a veće su, meni
Aha.
Da, da,
svejedno.
da, da, bolje ove veće.
Da.
Ajde.
Was?
Vidiš, ima i tu.
Aha.
Ovo, ovo što ima belo na to nije crno.
Nimm andere Farbe.
Ja, da, nee.
Diese.
Die da.
Die da.
Das ist die gleiche wie du, wie du hast.
Diese.
Ja.
Nimm doch diese. Diese und eine graue.
Ah.
Nimm mal raus.
Diese? Može?
น้องไก่นะคะ แม่ค้าเขาบอกว่ามันจะมีสองราคานะคะ คือถ้าตัวน้องที่เล็กกว่านี้ก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ ส่วนตัวที่เราซื้อน่ะมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ดินาร์เฉลี่ยเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณตัวละ ยี่สิบ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าพูดง่ายๆเหมือนบ้านเราก็ ห้า ตัวร้อยอะไรประมาณนี้เนาะ เรานะคะจะเอ่อซื้อเด็กๆไปนะคะ เพียงแค่ หกเจ็ด ตัวเท่านั้นนะ เพราะว่าเรานะคะจะเอ่อไปเอาไก่นะคะของเราจากที่เรามีปีที่แล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ ที่บ้านลุงกับป้านะคะ แล้วก็มีตัวผู้คือมีตัวผู้สองตัวแล้วเขาอยู่เล้าเดียวกันมันไม่ค่อยได้ค่ะทุกคนเขาก็จะรังแกไอ้ตัวผู้ที่เล็กกว่าใช่ไหมสวก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เราไปเอาไก่เราอะกลับมา แล้วก็เอาตัวเมียมาอีกสักตัวหนึ่งหรือสองตัว แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยทิ้งไว้บ้านป้ากับลุงเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เอาตัวผู้มาให้มันมาเป็นเขาเรียกว่า <laughs> ให้มาเป็นบิ๊กบอสนะคะ อยู่ที่เราฝั่งบ้านเราค่ะทุกคนก็สวกับเพื่อนเขาจะมาทำเล้าไก่ให้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้ใหญ่เท่าของบ้านลุงกับป้าเนาะ แต่เดี๋ยวอาจจะขยับขยายค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือสวบอกว่าถ้าเธอไม่เอาน้องไก่ตัวผู้มาเขาอยู่เขาอยู่เล้าเดียวกันไม่ได้ค่ะทุกคนเขาไล่จิกนะคะ ไล่จิกไล่กัดไอ้น้องที่น้องตัวผู้ที่ตัวเล็กกว่าไง เราก็จะเอาที่ตัวเล็กกว่า ส่วนตัวที่ตัวใหญ่กว่าก็ให้อยู่บ้านลุงกับป้าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะนั่นแหละอืมแผนการโครงการใหม่ของพวกเรานะคะ ที่ว่าทำไมเราเอ่อต้องมาหาลูกไก่เพิ่มนะคะ ก็ด้วยเหตุผลนี้นั่นเองค่ะ
A i to se ne znam da li je muško ili žensko.
Wie viel?
Šest.
Sechs Stück. Eine.
การที่เราซื้อลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนมันมีความเสี่ยงสูงที่น้องอาจจะไม่มีชีวิตรอดเนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอืมเขาเรียกว่ายีนนะคะเย <laughs> เขาเรียกอะไรภาษาบ้านเรายีนนะคะของน้องไก่แต่ละตัวมันอาจจะแบบไม่ดีเนาะไม่แข็งแรงอ่ะพอน้องมาอยู่กับเราบางทีอ่ะหลายวันผ่านไปน้องก็อาจจะแบบกับดาวไก่ไปอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็คือเวลาซื้อแต่ละครั้งอ่ะเราอ่ะจะต้องทำใจเผื่อไว้แล้วค่ะทุกคนสมมติว่าซื้อสิบถ้าน้องป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเผื่อน้องอาจจะแบบ เหลือแค่แบบ เจ็ด ตัว แปด ตัวอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องคิดอย่างงี้ค่ะทุกคนค่ะเนาะ แล้วนะคะกำลังจะกลับแวบไปเห็นลูกเป็ดค่ะ ทุกคนค่ะ อุ้มก็เลยว่าเธอฉันอยากเลี้ยงเป็ดอ่ะ ฉันขอเป็ดสักสองตัวได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยแกก็เลยว่าเออถ้าอย่างงั้นเธอก็ตรงนั้นน่ะที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะมันมีลูกเป็ด เดี๋ยวเราเอ่อไปซื้อลูกเป็ดกันนะคะ นี่จริงๆสวเขาจะมาซื้ออาหารให้ลูกไก่นะคะ แล้วก็จะซื้ออาหารนกก็ซื้อตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นคล้ายๆกับแบบว่า อืม เหมือนพ่อแม่ พี่ป้าน้าอาเรานะคะ แบบ เออ มี มีเขาเรียกอะไรคะ มีรำข้าวนะคะ เหลือก็เอามาขาย มีเมล็ดทานตะวัน เหลือก็เอามาขาย มีลูกเป็ดลูกไก่ เพาะเองเป็นงาน hobby เอามาขาย มีนก มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ตลาดตรงนี้มันจะเป็นอย่างงี้นะ มัน วันนี้จริงๆมันไม่เยอะนะ เพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้คนเขาก็ไป holiday กันด้วยนะคะ มันก็จะเป็นตลาดที่แบบ เออ รู้ค่ะว่ามี ถ้าจะมาซื้อไก่ซื้อปลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่ สองสาม เจ้า มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะ แต่เราก็คือรู้ว่าถ้าเราอยากได้ลูกเป็ดลูกไก่อะไรเงี้ย ก็ต้องมาตลาดนี้ตอนเช้าๆเท่านั้นนะคะทุกคน มาถึงประมาณสัก เก้าโมงครึ่งเนี่ยเขาเก็บร้านแล้วค่ะ จะไม่มีอะไรขายแล้วนะ เพราะว่าเขามาตั้งร้านตั้งแต่หกโมงเช้า เจ็ดโมงเนาะ เขาก็จะขายอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง อากาศร้อน เขาก็จะต้องเอานะคะ <laughs> สัตว์เล็กสัตว์น้อยกลับบ้านค่ะ เพราะมันร้อนมากๆเลยนะคะ เนี่ยขนาดเรามา เก้าโมงนะ บางคนนะเขาก็เตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อืม เพราะว่ามันร้อนเดี๋ยวเด็กๆเนาะ มัน มัน มันไม่ดีด้วยแหละ มันร้อนเกินนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช็อกได้ค่ะ
อยู่ด้วยกันไหมกันลูก อยู่ด้วยกันไหม อันนี้คือเป็ดเทศ เป็ด เป็ดเหรอคะ เป็ดเทศหรือเป็ดธรรมดา ตื่น ตื่น หลับไม่ตื่น
I jednu patiku. I dve patike.
Was? Alle sind gleich.
Ja.
Fünfling. Und?
<laughs>
<laughs>
Ajde.
Ah, hi. Hi.
Nemoj tako.
Oh, Entschuldigung. Oh, der will mit.
Lepo, lepo, lepo.
Ah, Lepo, okay, okay. Lepo.
Lepo. Tako da nisu sami. Ok. To je to.
<laughs> ส่วนลูกเป็ดนะคะ ตกตัวละ สองร้อย ดีนาร์ค่ะทุกคนก็ประมาณตัวละ สามสิบห้า บาทประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ ถูกมากนะคะ เดี๋ยวเราลองลุ้นนะคะ ดูว่าสองตัวนี้รอดไหม แต่พอมาถึงบ้านอะ เราก็มานั่งคิดนะว่า เอ้าทำไมเราไม่ซื้อเป็ดมาสักสี่ตัว เผื่อเขาเป็นตัวผู้ทั้งคู่อะทำไงอะ ทีนี้ก็ก็ไม่มีไข่อะดิ แล้วเดี๋ยวพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวฉันมาซื้อเป็ดให้เธอเพิ่มอีกแล้วกัน เดี๋ยวจะซื้อไปอีกสักสองตัว ตลกมากเลยตอนที่อยู่ที่ตลาด ลืมคิดค่ะทุกคนว่าถ้าเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวทำไง ก็ไม่ ไม่ได้กินไข่เป็ดอย่างนี้ เออ คนเรานี่ก็เนาะแปลก และรูปน้องแมวสองตัวที่อยู่ในแผ่นโปสเตอร์นี้นะคะ ก็คุณลุงคนนี้เขาขายให้สว เขาบอกว่าเป็นการสมทบทุน เขาขาย สี่ร้อย ดีนาร์ค่ะทุกคน สี่ร้อย ดีนาร์ สี่สี่หก ประมาณร้อยนิดๆนะคะ เขาบอกว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เด็กๆที่ผู้ที่ยากไร้นะคะ ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศนะคะ ต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ สวก็เลยเออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันช่วยอุดหนุนนะหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆเนาะ ชิชิไปเลยนะ บ๊ายบาย เจ้า แบบ Sowas, wir haben sowas.
E,
Diese for Pilici.
ovo je, ovo je za hranu, jel da?
Diese. <laughs> ขอไก่ยังไม่รู้เลย
Ovo je za vodu. Pa dobro, ono jedno mi je dosta, ne? E, jedno ovako. Koliko? Možem kako hoću. Kako hoću, ja ovo ne može. Nemoj vika dok sam tu. De? Ajde.
Ajde. Ajde. Gotovo. ได้สมาชิกใหม่กลับบ้านค่ะ
Ne znaš da ente.
เออมีเป็ดด้วย แต่เป็ดเราต้องทำอ่างน้ำเล็กๆนะคะ มีบ่อกะละมังให้น้องเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าน้องชอบน้ำนะคะ ตลาดที่อุ้มพาทุกคนมาตะกี้นะ มันไม่ได้ไกลจากบ้านของเราเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเวลาเราไปเนี่ยเราจะต้องขับรถเข้ามาในเมืองอะทุกคนค่ะ แล้วก็ทะลุเมืองเลยออกไปมันอยู่นอกเมืองคนละฝั่งของบ้านเราไงคะ เออ ดังนั้นเวลาจะมาตลาดตรงเนี้ย มีทางเดียวที่จะไปได้ก็คือขับเข้ามาในเมืองนั่นเองค่ะ ก่อนเรากลับบ้านนะคะ ก็อุ้มบอกซะว่าให้แวะร้านนะคะ ร้านนวดเพื่อที่จะมาเอาผ้า ที่เราใช้แล้วนะคะ เอามาซัก เมื่อวานอุ้มมาทำงานค่ะทุกคน แล้วอุ้มเอามอไซค์มา ผ้ามันหนักมากนะคะ ใส่มอไซค์ไปไม่ได้ ซึ่งจริงๆปกติแล้วอุ้มจะเอาผ้าทุกอย่างทั้งผ้าใหม่ผ้าเก่านะ ใส่มอไซค์นะคะ ซ้อนอัดไปทำงานเลยค่ะ คือแบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆ สบายๆ แบบ easy มาก แต่วันนี้นะคะ สมบัติเยอะ ก็เลยบอกสาวว่าเธอไป เอาของที่ร้านให้ฉันหน่อยค่ะ ก็ <laughs> เลยมาแวะที่ร้านกันนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านกันเลยจ้า โอเค
So.
โอเคป๊าปีปล่อยเลย
Jetzt kann ich sie reintun.
เย็บ เขาจะปล่อยแล้วบอกว่าแป๊บนึง ฉันถ่ายคลิปก่อน อ่ะ เด็กๆไม่ยอมออก Die will nicht. <laughs> Die wollen nicht raus. ตายก็ตกใจ
Da kann man ja so lassen. Ha? So, da haben sie einen Schutz auch, weißt du, das raus.
โอเค อ่ะ เอามาแล้ว
Das da, das da.
Das ist so wenig Wasser, der kommt nicht rein.
<clears throat> Der kommt schon rein.
Der sucht seine Kumpel. <laughs> ออกมาก่อนหาเพื่อนไม่เจอ ตัวอื่นหลับหมดจ้า มาเลย
Die machen das.
เดี๋ยวดูสิว่าจะรู้ไหมว่ามีสมาชิกมาเพิ่ม ไม่น่าจะรู้ ใครจะรู้ก่อนเนี่ย ยังไม่รู้ ยังไม่สังเกตเห็นอะไร Sie riecht etwas vielleicht. มีอะไรผิดปกติไหมคอล่า Sie weiß, dass irgendetwas เจอแล้ว ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ชินกัน ลอตตี้อ่ะไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ ลอตตี้เพราะว่าเขาเป็นหมาที่เขาจะมีความเป็น เขาเรียกว่าเขา อยากปกป้องสัตว์เล็กสัตว์น้อยค่ะทุกคนอย่างน้องเม่นมาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเห่าเหมือนให้เราไปดูว่าเออเม่นมานะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้กัดไม่ได้ทำอะไรเม่นนะคะ แต่กับแต่โคล่าเวลาเห็นเม่นอะตอนแรกๆเลยนะ ตอนแรกๆเวลาโคล่าเห็นเม่นเนี่ยโคล่าจะคุยค่ะทุกคนคุยแบบว่าเห่าแล้วก็คุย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 ดินนะคะ คือคุยจนแบบดินตรงนั้นกระจุยเลยนะคะ แต่น้องเม่นไม่เป็นไรนะ แต่ก็เหมือนแบบอยากเล่นอยากอะไรก็ไม่รู้ของเขานะ แต่ลอตตี้จะเห่าเพื่อที่จะเรียกเราเนี่ยให้ไปช่วยเม่นนะคะ แล้วก็ น้องไก่ก็เหมือนกันค่ะ ไก่รอบก่อน โคล่าเขาก็เหมือนจะแบบอยากงับแต่ลอตตี้อะเขาจะเป็นคนที่แบบ
เราต้องคอยดุลูกนะคะแต่อุ้มต้องถือไม้เรียวค่ะทุกคนเพราะว่า เขา
ขู่ ขู่โคล่าห้ามอย่างเงี้ยค่ะทุกคนดังนั้นนะคะ
เห็นไม่ถนัดเที่ยงนะคะต้องระวังนิดนึง
ลอตตี้เขาจะมีความเป็น เขาเรียกอะไรผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มากกว่าโคล่านิดนึงนะคะ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรคะทุกคนก็ น่ารักทั้งสองตัวนั่นแหละลูกเรานั่นแหละเนาะแต่ว่าหมายถึงว่านิสัยของเขาอะก็คืออุ้มสวนะคะจะจะสามารถแยกแยะได้ว่าลูกแต่ละตัวเป็นยังไงเนาะ
เอ้ย ไม้ขู่อะเซแปน เฮ้ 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 Security เปลี่ยนกะกับสว Security.